วิธีปิดไม่ให้คนอื่นเห็นว่าเราติดตามใครบ้างในแอป TikTok เพิ่มความเป็นส่วนตัวทำตามปิมได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่แอป TikTok เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ แล้วแตะไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบน เลือกการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ให้เราเข้าไปที่เมนูความเป็นส่วนตัว จากนั้นพ่อพ่อแม่แม่ก็เลื่อนหน้าจอลงมา เลือกรายชื่อผู้ที่กำลังติดตาม แล้วตั้งค่าเป็นเฉพาะคุณเท่านั้น แต่วิธีนี้คนที่เรากดติดตาม แล้วเขาก็กดติดตามเรากลับ ก็จะยังเห็นกันได้อยู่นะคะ ส่วนคนอื่นที่เราไม่ได้กดติดตาม ก็จะไม่เห็นว่าเราติดตามใครบ้างแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย รายชื่อคนที่เรากดติดตามไว้คนอื่นก็จะไม่เห็นแล้วค่ะ เพิ่มความเป็นส่วนตัวพ่อพ่อแม่ก็ลองไปทำตามกันดูนะคะ